สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time พาพี่น้องมาชมการเตรียมแปลงเพื่อปลูกมันสำปะหลังของเกษตรกรที่อยู่ข้างไร่ของ Kaset Part Time นะครับ สำหรับการเตรียมแปลงครั้งนี้นะครับ เจ้าของไร่ เรียกใช้บริการเจ้ารถจอห์นเดียร์ 5050E ของ Kaset Part Time คันนี้นะครับ สำหรับจอห์นเดียร์คันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับผานพรวน 6 ใบขนาด 24 นิ้วของ CMT นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการไถของเจ้า จอห์นเดียร์ 5050E คันนี้นะครับ จะออกมาในลักษณะไหนนะครับ ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ สำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ลักษณะ ก็จะเป็นดินทราย จัดๆแบบนี้นะครับ ซึ่งดินทรายแบบนี้ก็ จะค่อนข้างไม่มีปัญหาสำหรับรถไถทุกค่ายอยู่แล้วครับ ส่วนดินที่มักจะมีปัญหาสำหรับ เจ้าของไร่ ก็คือดินที่เป็น ดินจอมปลวกแข็งๆแบบนี้นะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นดินจอมปลวก ล้วนๆเลยครับ ซึ่งขนาดพื้นที่ของดินจอมปลวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1ไร่กับ1งานนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ก็ จะ เรียกใช้บริการ รถไถฟอร์ดนะครับ เพื่อลงผาน 3ก่อน แล้วก็ลงผานพรวนแล้วค่อยยกล่องนะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์ราคามันในปีนี้นะครับ ราคาก็ไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ผลผลิตที่เพิ่งขุดไปขายก็ ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของที่ ก็ มีความตั้งใจนะครับ ที่จะลดต้นทุนการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย เลือก ที่จะไถผานพรวน ครั้งเดียวแล้วก็ยกร่อง ปลูกเลยครับ เพราะฉะนั้น ในการไถผานพรวนนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้อง เลือก รถที่ เหมาะกับดินนะครับ เนื่องจากดินโซนนี้เป็นดินแข็งนะครับ ถ้าเอา รถไถเล็กมาไถนะครับ ก็จะมีปัญหาไถไม่เข้า แล้วก็ ดินไม่แตกนะครับ แต่สำหรับเจ้าจอห์นเดียร์ 5050E คันนี้นะครับ ดินที่เป็นดินแข็งๆแบบ ดินจอมปลวกแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ สามารถ ไถเข้า ได้เป็นปกติเหมือนดินเกือบเหมือนดินทั่วไปนะครับ แล้วก็ดินที่ ไถขี้ไถที่ไถออกมาก็คือ มีลักษณะร่วนซุยใช้ได้ครับ ก็จะเป็นก้อนบ้างนะครับ แต่ ดินที่ เป็นก้อนขนาดแบบนี้นะครับ ถ้าทำเป็นมันสำปะหลังน้ำหยดนะครับ ก็ จะไม่มีปัญหาแต่อย่างไรนะครับกับเป็นข้อดีด้วยซ้ำนะครับ เนื่องจากถ้าเป็น ดินที่ร่วนเกินไปนะครับ เวลาเราให้น้ำหยดไปดินก็จะแน่นนะครับ แต่ถ้าเป็นดินลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นก้อนที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เวลา ให้น้ำหยดนะครับ ก็จะพอดีนะครับ มีช่องอากาศให้มันสำปะหลัง ได้เติบโตนะครับรากก็เดินดีครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ของเกษตรกรที่ ไม่มี งบมากนะครับ หรือว่าสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ผานสามอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปก็ได้ครับ ขอเพียงเรา เลือกรถที่เหมาะสมกับ ดินในแปลงของเราครับ ก็จะสามารถลดต้นทุนในการผลิตให้กับ เราได้นะครับ เนื่องจากโซนนี้นะครับ ค่าไถผานสามก็อยู่ที่ ไร่ละ 400 ถึง 500 บาทนะครับ เนื้อที่แปลงนี้ก็ประมาณ 3 ไร่นะครับ เพราะฉะนั้น ต้นทุนการผลิตที่ลดไปได้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ก็ฝากเป็นข้อมูลสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ผู้ที่ต้องการจะ ลดต้นทุนการผลิตนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเกษตรกรทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ